สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีสูตรหวยยี่กีมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ต้องคำนวณนะ การคำนวณจะง่ายมากๆเลยค่ะ มีแค่วิธีบวกอย่างเดียวเลยนะคะ แอดได้ทดลองใช้สูตรนี้ไปแทงจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะให้ดูนะคะว่าเข้ากี่ไม้นะ แอดใช้แทงกับเว็บสามารถเบ็ดนะคะ ที่แอดเล่นประจำนะคะ แอดก็จะนำสูตรนี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ แอดเล่นเริ่มเล่นที่รอบ ยี่สิบห้า นะคะ จนถึงรอบที่ สามสิบสี่ นะคะ ทั้งหมด สิบ รอบนะที่แอดทดลองใช้สูตรนี้นะคะ แอดก็จดตัวเลขรางวัลที่ออกนะคะ สามตัวและ สองตัวนะคะ มาให้เพื่อนๆดูแล้วนะ วันนี้แอดก็จะนำสูตรหวยยี่กีนะคะ เลขที่ออกในรอบที่ ยี่สิบห้า จนถึงรอบที่ สามสิบสี่ มาสอนเพื่อนๆคำนวณกันนะคะ เป็นการคำนวณที่ง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่นำตัวเลขหน้าสุดของเลข สาม ตัว มาบวกกับเลขตัวหลังสุดของเลข สอง ตัวนะคะ และนำเลขตัวท้ายของเลข สาม ตัว มาบวกกับตัวหน้าของเลข สอง ตัวอีกรอบหนึ่ง และนำผลทั้งสองมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะงงกันหน่อยนะ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะคะในคลิปนี้นะคะ อ่ะมาดูกันเลยนะว่าแอดทำยังไงนะคะ ในรอบที่ ยี่สิบห้า อ่า ในรอบที่ ยี่สิบห้า นะคะ แอดก็จะนำ สาม มาบวกกับ ห้า นะคะ สามบวกห้าเท่ากับ แปด และนำ เจ็ด มาบวกกับ ห้า นะคะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับ สิบสอง นะคะ ทั้งหมดเท่ากับ สิบสอง บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ มาบวกเพิ่มอีกหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แอดก็จะนำเลข ยี่สิบเอ็ด นี้นะ ไปแทงนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่ารอบที่ ยี่สิบหก เลขออกอะไรนะ ออก หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ อ้อ แอดลืมแจ้งนะคะ ที่แอดนำไปแทงก็คือแทง สอง ตัวบนล่าง สิบเก้า ประตูนะคะ สอง ตัวบนล่าง สิบเก้า ประตูนะ เห็นไหมคะว่าเข้าหนึ่งนะ เข้าเลขหนึ่งนะคะ แอดวงตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะคะ แล้วก็มาดูรอบที่ ยี่สิบหก กันนะคะ รอบที่ยี่สิบหกแอดก็ทำเหมือนเดิมเลย หกบวกเจ็ดนะคะ หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะ และก็หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ เท่ากับสิบสี่นำสิบสี่มาบวกหนึ่งอีกครั้งเท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้านะ อ่า สูตรนี้ไม่เข้านะคะ และก็มาดูรอบที่ยี่สิบเจ็ดอีกนะคะ หกบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ หกบวกแปด สิบสี่นะคะ สิบสี่ นำมาบวกกับอีกแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้านะคะ สูตรนี้ได้ยี่สิบเก้ามาบวกหนึ่งเท่ากับ สามสิบนะคะ สูตรนี้เข้าไหม สูตรนี้ก็ไม่เข้านะ อ๋อ ไม่ใช่สูตรนี้ รอบนี้ไม่เข้านะคะ ก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะ มาดูรอบที่ยี่สิบแปด หก บวกสามเท่ากับเก้า แปดบวกสิบ เท่ากับแปด โอ้ ขออภัยค่ะ แปดบวกสองเท่ากับสิบ เท่ากับสิบเก้า มาบวกอีกหนึ่งเท่ากับยี่สิบนะคะ อ๋อ มาดูรอบที่ยี่สิบเก้า เข้านะคะ ศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ มาดูรอบที่ยี่สิบเก้านะคะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด บวกกันเท่ากับยี่สิบเอ็ด มาบวกอีกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสองนะคะ สูตรนี้เข้าหนึ่งนะ เข้าเลขสองนะคะ อ่ะ วงให้ดูก่อน สองนะ มาดูรอบที่สามสิบนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ก็เท่ากับเจ็ดมาบวกหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหลักเดียวแบบนี้ให้เติมศูนย์ไปด้านหน้านะคะ เป็นศูนย์ แปดนะ ขออภัยทีนะคะ โต๊ะมีมด เข้าศูนย์นะ นี่นะคะ อ่ามาดูรอบที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ด เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนะคะ สิบสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นยี่สิบเอ็ดมาบวกหนึ่งนะคะ มาบวกหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบสองนะ ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองเข้าไหม เข้าสองนะ หนึ่งนะคะ มาดูรอบที่สามสิบสองนะคะ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด สองบวกสามเท่ากับห้า ก็เป็นสิบสาม นำมาบวกอีกหนึ่งเท่ากับสิบสี่นะคะ เข้าสี่นะ โอ้ เข้าสี่นะคะ รอบที่สามสิบสามนะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง ก็เป็นยี่สิบหก มาบวกอีกหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ทั้งสองทั้งเจ็ดเลยนะคะ รอบนี้ อ่ะ มาดูอีกสิ แอดก็แทงไปแค่รอบที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสาม นะคะ อ่ะ แอดก็จะมาทำให้ดูอีก อีกทีนึงแล้วกันนะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เท่ากับสิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ในรอบที่สามสิบสี่ แอดไม่ได้แทงนะ ก็แอดก็ให้มาดูนะคะว่าสูตรเข้ากี่ไม้ผิดกี่ไม้นะคะ สูตรเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ด ลบ อ่ะ บวกเจ็ด ลบสองนะคะ แสดงว่าสูตรนี้เข้ามากกว่าเสียนะคะ เพื่อนๆคนไหนก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ สูตรนี้ ตอนท้ายคลิปแอดก็จะมีเอ่อ ผลที่แอดแทงไปแล้วนะคะ ตอนที่แอดแทงนี้แอดแทง เอ่อทำรอบต่อรอบรอบต่อรอบเลยนะ ว่ามันเข้ากี่ไม้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปเช็คย้อนหลังได้ที่เว็บสามารถเบ็ดนะคะ ในรอบวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ อันนี้แอดก็มาอัดคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แอดจึงเขียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เพื่อนๆก็สามารถเช็คย้อนหลังได้นะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากสูตรนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ยังไงแอดก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ